เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน
พลอยกับทีเป็นคู่รักที่รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมปลาย จนตอนนี้ก็เรียนอยู่ปี 4ด้วยกันแล้ว ความผูกพันระหว่างทั้งคู่เหมือนจะไม่มีอะไรทำลายได้ แม้บางครั้งจะมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อ เรื่องผี เรื่องวิญญาณ ที่ทีไม่ค่อยศรัทธา ส่วนพลอยเชื่อมาก และมักจะย้ำเสมอว่าสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี เย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียนที่มหาวิทยาลัยในอำเภออรัญประเทศ ทีก็ขับรถไปส่งพลอยที่บ้านตามปกติ พอลงจากรถ พลอยก็เจอแม่ที่รีบวิ่งออกมาจากบ้านพร้อมข้าวของเต็มมือ และจูงน้องภู เด็กชายวัย3 ขวบ ผู้เป็นน้องชายคนเล็กของพลอยมาด้วย พลอย แม่ฝากไปเยี่ยมป้านาหน่อยนะ แม่ไม่ว่างจริง ๆ แม่พูดพลางยัดของใส่มือพลอย และผลักน้องภูให้เข้าไปนั่งเบาะหลังของรถที แม่ เอาจริงดิ พลอยเบะปาก ทีเองก็ถอนหายใจ เหลือบมองนาฬิกา เร็วๆละกัน ทางไปบ้านป้านาไม่ไกลแต่เปลี่ยวชะมัด อย่าบ่นนักเลยนะ พลอยตอบก่อนจะปิดประตูแล้วขึ้นรถ น้องภูผู้ช่างพูดเริ่มเจียวแจ้วทันที พี่ที ขับเร็วๆหน่อย ภูจะดูการ์ตูนตอนทุ่มหนึ่ง ทีหลีตามองกระจกหลัง เด็กดีต้องเงียบๆให้คนขับใช้สมาธิรู้ไหม พลอยหันไปลูบหัวน้องชายเบาๆ ฟังพี่ทีนะ เดี๋ยวถึงแล้วจะได้กินขนม ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ ข้างทางเริ่มไม่มีบ้านคน ไฟถนนก็สลัวและห่างออกทุกที ถนนคดไปมาแบบที่จำได้ว่าคือทางลัดไปบ้านป้านา พอถึงสามแยกหนึ่ง มีป้ายเก่าคร่ำเขียนด้วยตัวหนังสือสีแดงว่า โปรดระวัง ข้างหน้ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง บ้านป้านาอยู่ทางขวา ทีจึงต้องชะลอเพื่อเลี้ยว และพลอยกับทีต่างก็ชะโงกมองไปทางซ้ายด้วยความอยากรู้ ใต้ไฟถนนดวงเดียวที่ยังติดอยู่ เห็นมีเครื่องเซ่นวางเรียงราย มีหัวหมูข้าวตอกน้ำแดง พวงมาลัย และธูปที่ปักไว้แต่ไม่เห็นควันแล้ว ดูเก่าเหมือนไม่มีใครมาเก็บ ทันใดนั้นเอง น้องภูก็พูดเสียงดังขึ้น พี่ๆ เขานั่งแย่งกินอะไรกันพี่พื้นน่ะทำไมไม่กลับไปกินที่บ้าน ทีสะดุ้ง รีบเหยียบคันเร่งพุ่งเลยแยกมา พลอยรีบหันไปถาม ภูเห็นอะไรลูก น้องภูทำหน้างงๆ ก็พี่ๆที่แต่งตัวเลอะเลอะดำดำสกปรกสกปรกนั่งกินกันตรงนั้นไง พี่ทีเห็นไหม ทีเริ่มเหงื่อตก บอกเสียงดุ ถ้าเห็นอะไรตอนกลางคืน ห้ามพูด ห้ามทัก เข้าใจไหม พลอยรู้ว่าทีเริ่มกลัว จึงรีบเบี่ยงประเด็น ลูกจ๋าอย่าพูดเสียงดังสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่ๆที่เราเห็นเขาจะตกใจ น้องภูทำหน้ามึน เขาไม่ได้ยินหรอก พี่ๆนั่งกินกันอยู่นั่นแหละ แต่พอภูพูดปุ๊บ เขาก็หันมามองรถเราเลยนะพี่ ทันใดนั้นเอง รถเกิดอาการแปลกๆ เร่งเครื่องไม่ค่อยขึ้น ทั้งที่บรรทุกของไม่มาก ทีเริ่มรู้สึกว่ารถมันหนัก หนักผิดปกติ อะไรวะ รถมันหนักยังกับมีคนขึ้นมาเพิ่ม ทีพึมพำ น้องภูพูดเบาอย่างรำคาญ ภูอึดอัดเหมือนมีคนนั่งเบียดเลย ไม่ชอบเลยอะ พลอยหน้าซีด รีบบอกที ใกล้ถึงบ้านป้านาแล้ว เลี้ยวเข้าซอยวัดเลย เดี๋ยวให้ลุงอ่ำช่วยดู ซอยวัดนั้นเงียบมาก มีหมาเห่าไล่ตามรถตั้งแต่เลี้ยวเข้ามา ชาวบ้านที่เห็นรถของทีต่างก็มองก่อนจะรีบหลบเข้าบ้าน บางคนก็ปิดหน้าต่าง เมื่อถึงหน้าวัดเจอลุงอ่ำสัปเหร่อประจำวัดกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่หน้ากุฏิ ลุงอ่ำเห็นรถของทีก็ทำหน้าเหวอชะง้อมองข้างหลังอย่างระแวง เอ็งเป็นลูกนางพินเหรอ ลุงถามพลอย ใช่ค่ะ ลุงรู้จักแม่เหรอคะ เออ เดี๋ยวเอ็งเอารถไปจอดใกล้ๆกุฏิหลวงพ่อเลยนะ อย่าจอดที่อื่น เดี๋ยวข้าจะพาไปบ้านนางนาเอง ลุงอ่ำพูดเสียงแข็ง ทีลังเล ผมกลัวรถหายอะลุง เอ็งเชื่อข้าเถอะจอดตรงนั้นแหละ ลุงอ่ำพูดแล้วเดินนำไปทันที พลอยกับทีไม่มีทางเลือกได้แต่ทำตาม หลังจากไปเยี่ยมป้านาเสร็จก็เลยขอนอนค้างที่บ้านป้านา เพราะไม่กล้ากลับกลางคืนอีกแล้ว รุ่งเช้าทั้งสามคนกลับมาที่วัดเพื่อเอารถ ทันทีที่เห็นรถ ทีแทบจะล้มทั้งยืน ทีตะลึงงันมองรถของตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตา ฝากระโปรงหน้ารถมีคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง ลามไปถึงกระจกหน้า กระจกมองข้างก็มีเศษใบไม้ เศษเส้นผมดำยาวพันอยู่ รอยมือเลอะดินหลายรอยเหมือนคนไปจับรถไว้จริงๆ รอบๆมีชาวบ้านมายืนดู หลายคนพึมพำเบาๆ บางคนพนมมือท่วมหัว ลุงอ่ำยืนกอดอกแล้วหันไปพูดกับหลวงพ่อที่เดินออกมาจากกุฏิด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อคืนรถนี้แหละที่ข้าเห็นมันวิ่งเข้ามา พวกมันเกาะรถเข้ามาเป็นพรวนเลย ทีมองหน้าพลอยอย่างเครียด หมายความว่าไงครับ ลุง ใครเกาะ หลวงพ่อมองหน้าที สีหน้าเรียบแต่แฝงด้วยความกังวล เมื่อคืน อาตมาเพิ่งทำสมาธิเสร็จ ก็ฝันเห็นฝูงผีเร่ร่อน ผีตายโหงหลายตน พากันร้องไห้ วิ่งตามรถ เกาะรถ เกาะหลังคา คลานอยู่ใต้ท้องรถ ร้องขอให้ช่วยพาไปจากตรงสามแยกนั้น มันเป็นสามแยกที่ไม่มีใครยอมรับการตายของตน ดวงวิญญาณเลยวนเวียนไม่ไปไหน ลุงอ่ำเสริม ตรงนั้นน่ะ เคยมีรถตู้รับนักเรียนชนกับ10 ล้อเด็กตายยกคันเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วพวกเร่ร่อนก็ชอบไปนั่งขอของกินแถวนั้น เกิดอุบัติเหตุตายซ้ำซาก ข้าเห็นกับตา ผีมันเกาะหลังรถเองเมื่อคืน พลอยน้ำตาคลอ รีบโผเข้ากอดน้องภูที่ยืนหน้าเหวอ ทีทำอะไรไม่ถูก เมื่อคืนไม่มีรอยพวกนี้เลยนะครับ ผมสาบานได้ พวกเราก็ไม่ได้แวะ หรือไปทำอะไรลบหลู่เลยนะครับ แล้วใครทักไหม หลวงพ่อถาม พลอยกับทีเงียบไปครู่ ก่อนที่พลอยจะพูดออกมาเสียงแผ่ว น้องผู้พูดว่าเห็นพี่ๆแต่งตัวสกปรกนั่งกินข้าวอยู่ที่พื้นตรงสามแยกนั้น และพอพูดจบ พวกนั้นก็หันมามองรถเราค้อมกันหมดเลยค่ะ เสียงรอบวัดเงียบลงทันที หลวงพ่อหลับตา ถอนหายใจยาว ทักแบบนั้นแหละถึงได้ตามมา ลุงอ่ำตบไหล่ทีเบาๆ ยังดีที่พวกเองผ่านวัดนี้ก่อน ไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลวงพ่อเดินไปที่รถ หยิบขันน้ำมนต์และกิ่งทับทิมในกระติก เดินรอดรถแล้วสวดเบาๆ ก่อนจะพรมน้ำมนต์ไล่ทุกมุม รถสะท้านเบาๆ เหมือนแรงลมกระโชก ที่สังเกตเห็นว่าคราบเลือดที่เคยติดแน่น เริ่มไหลย้อยลงช้าๆ เหมือนถูกล้าง โดยไม่ต้องขัด หลังจากทำพิธีเสร็จ หลวงพ่อสั่งให้พลอยทีและน้องภูไปกรวดน้ำและจุดธูปขออมาต่อหน้าศาลเล็กที่วัดจัดให้วิญญาณเร่ร่อน จากนั้นสั่งให้เอาน้ำมนต์ล้างประตูรถทุกบาน โดยเฉพาะฝั่งคนขับ ขากลับทีขับรถนิ่งไม่พูดอะไรจนมาถึงแยกเดิม พลอยหันไปกอดน้องภูแน่น ใจยังเต้นระวาไม่เป็นจังหวะ คราวนี้ไม่มีใครพูด ไม่มีใครทัก ไม่มีใครมองซ้ายหรือขวา แค่หลับตาผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่ในจังหวะที่รถกำลังจะพ้นสามแยก รถก็กระตุกสองสามครั้ง ทั้งๆที่ไม่มีหลุม เสียงหมาเห่าลอยตามลมมาเบาๆ ทีเหยียบคันเร่งสุดแรง พอพ้นจากสามแยก รถก็กลับมาเบา เรียบและเงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกลับถึงบ้านทุกคนโล่งอก พลายลงจากรถทันที น้องภูก็โดดลงตามพลางบ่นว่า หายอึดอัดและภูเหนื่อย ขณะที่ทีกำลังจะลงจากรถ เสียงน้องภูก็ดังขึ้นอีกครั้ง พี่ที พี่ที รอยมือใครใหญ่จัง ทีหันไปมองที่ประตูรถฝั่งคนขับ บนประตูนั้นมีรอยมือใหญ่ผิดมนุษย์ ปรากฏอยู่ชัดเจน เต็มบาน นิ้วยาวและแหลมผิดธรรมชาติ ทีหน้าซีดเผือด คืนนั้นพลอยนอนไม่หลับทั้งคืน ส่วนทีเอาธูปไปปักหน้าบ้านเก้าดอก กราบลงกับพื้น และพูดเบาๆว่า ขอโทษนะครับ ถ้าเมื่อคืนมีอะไรล่วงเกิน ผมไม่ตั้งใจนะครับ ขอให้ไปสู่สุคติเถอะครับ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีลมเขนียนพัดผ่านแผ่วเบา ก่อนที่กลิ่นธูปจะลอยวนแล้วจางหายไป เรื่องนี้ไม่ได้เพียงแค่เรื่องเล่าหลอนๆจากทางเปลี่ยวเท่านั้น แต่มันสอนให้รู้ว่าคำพูดเล็กๆของเด็กอาจเปิดประตูไปสู่อีกโลกหนึ่ง ที่ซึ่งใครเผลอทักอาจพาความตายติดรถมาด้วย อย่าทัก อย่าท้าทาย หากยังไม่พร้อมจะรับรู้ในสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ และหากคุณเห็นใครบางคนที่ไม่น่าจะมีอยู่ตรงนั้น จงอย่าหันไปมอง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>